เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉน เมื่อเจ้ามามือเปล่าจะเอาอะไร เจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่ เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์สมบัติทั้งหลายให้ปวงชน ร่างของตนเขายังเอาไปเผาไฟ อันความตายชายนารีหนีไม่พ้น จะมีจนก็ต้องตายวายเป็นผี ถึงแสนรักก็ต้องร้างห่างกันที ไม่วันนี้ก็วันหน้าจริงหนาเรา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรทฤษฎีใหม่สำหรับฉัน หรือว่าเกษตรทฤษฎีฉันเดิมนะครับ วันนี้นำบทกลพิจารณานะครับ ดี แปลงเกษตรทฤษฎีใหม่สำหรับฉันก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็สูญเสีย นะครับ สูญเสียคุณป้าที่ว่าเวลาผมมาสวนนะฮะท่านก็จะ เป็นข้างๆครับ คอยดูแลให้แล้วก็ หาตัดหน่อไม้ขนุนนะฮะมะนาว พืชผักต่างๆนะเวลามาก็มาให้ตลอด ซึ่งผมเองก็เวลามาก็จะซื้อของฝาก มาฝากท่านตลอด หรือว่าที่บ่อปลาสมุทรปราการจับปลาจับกุ้งนะก็จะเอามาฝากท่านตลอดเหมือนกัน ก็เป็นการสูญเสียนะเป็นการสูญเสียท่าน จาก นะก็คือเสียชีวิตไปแล้ว เป็นมะเร็งตับนะก็รู้ว่าเป็นมะเร็ง รู้ตัวเป็นมะเร็งก็แค่3 เดือนเองนะครับ ก็ อยู่พอรู้ว่าไม่ใช่3 เดือน 4-5 เดือนนะเราก็จากไป ก็เพิ่ง ปลงศพไปเมื่อ วันพฤหัสที่ผ่านมานะ เข้ามาสวนก็จะเงียบเหงาหน่อย เพราะปกติคุณป้าท่านก็จะมาหาตลอด ก็ รักเคารพท่านเหมือน ญาติผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ท่านเองก็รักผมเหมือนลูกชายนะครับ เพราะว่าท่านมีลูกสาว2 คน ชีวิตท่านนี่ก็คือทำงานอยู่กับสวนตลอดเป็นลูกสาวคนโตมี พี่น้อง8 ท่านก็ทำสวนทำไร่ ตลอดก็มีที่มีทางเยอะนะครับก็ชีวิตท่านก็ค่อนข้างจะ วิถีชาวสวนโดยแท้เลยนะไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวไหนเลยนะครับในวาระสุดท้ายของชีวิตนะลูกๆก็เล่าให้ฟัง การทำสวนมันก็มีความสุขนะ ลูกๆเขาก็มาปรับทุกข์ให้ผมฟังเขาบอกว่าสงสารคุณแม่ถ้าไม่มีความสุขเลยไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะครับ ผมบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่บางคนความสุขของเราแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ ความสุขของเราแต่ละคนไม่เหมือนกันท่านอยู่กับสวนอยู่กับไร่กับสวนก็มีความสุข ผมเอง ทำงานใช้ชีวิตในแวดวงอุตสาหกรรมนะได้รับรางวัลระดับประเทศก็หลายรางวัล ผลสุดท้ายก็ยังต้อง ไขว่คว้าหาวิถีชาวสวนนะครับก็เลยมาทำสวนไว้รอเกษียณ ก็ถ่ายคลิปมั่งถ่ายคลิปลง YouTube บ้างนะแล้วก็อัปเดตลงใน Facebook ส่วนตัวบ้างนะก็มี พี่ๆน้องๆบางท่านเข้ามาคอมเมนต์ก็มีคอมเมนต์ดราม่าก็มีนะว่า เอ้คุณ ถ้าเป็นผมนะคือเขาเปรียบเทียบตัวเขาเองเนาะบอกถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะ ใช้สวนทำเงินนะไม่ได้เอาเงินมาทำสวนนะครับ ก็ จริงๆเคยพูดไปแล้วเนาะการเอาใช้สวนทำเงินหรือเงินทำสวนก็แล้วแต่นะฮะ คือถ้าคุณไม่เอาเงินมาลงทุนทำสวนเลยอันดับแรกต้นทุนในการซื้อที่ดินนะก็ถือว่าใช้เงินละนะต้นทุนในการซื้อต้นพันธุ์ก็ต้องใช้เงินนะ ต้นทุนในการวางระบบท่อรดน้ำสปริงเกอร์นะไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำหรือท่อสปริงเกอร์หรือเป็นระบบออโต้อย่างผมเนี่ยมันก็ต้องใช้เงินนะครับ เพราะนั้นเราต้องเอาเงินลงทุนทำสวนก่อนนะพอสวนเข้าที่เข้าทางแล้วเดี๋ยวสวนเขาจะหาเงินให้เราเอง บางคอมเมนต์ก็เข้ามาคอมเมนต์เขาก็ไม่ได้ทราบอะเนาะก็บอกว่าทำไมเราไม่ปลูกพืชระยะสั้นระยะกลางนะเพราะทุเรียนเป็นพืชระยะยาว ก็ เรียนแจ้งไปเนาะเราก็เรียนแจ้งเข้าไปว่า ผมเป็นมนุษย์เงินเดือนไงเราทำงานประจำอยู่แล้วนะ เงินเดือนผมก็6หลักอยู่แล้วอะครับ เพราะนั้น เราก็ต้องมีเวลาพักผ่อนบ้างนะครับเราต้องมีเวลาพักผ่อนเพราะว่าเราจะมา ทำวางพื้นเพไว้เสร็จปั๊บเนี่ยผลสุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้อยู่ใช้ชีวิตในความสุขที่เราคาดหวังนะครับ เรามีรายได้ประจำอยู่แล้วครับเพราะนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องไปไล่ปลูก นะปลูกพืช ระยะสั้นระยะกลาง อันนี้ก็คือหลักการผมก็คือมา ทำสวนเนี่ย เพื่อไว้พักผ่อนเป็นบั้นปลายชีวิตเฉยๆตอนเกษียณนะครับคือตั้งใจจะเกษียณที่อายุ55ตอนนี้50ก็เลย5ปี ก็ไม่แน่ครับเพราะว่าหลังจาก นี้ไปก็ไม่แน่ก็อาจจะขอ early retire ก่อน ตอนนี้ก็พยายามฝึกสอนน้องๆในทีมงานพวกวิศวกรต่างๆพวก engineer นะ technician leadership supervisor ต่างๆเราก็จะสอนเขานะครับ แต่เด็กสมัยใหม่ gen ใหม่นี่ต่างจาก gen รุ่นผมนะ ต่าง gen รุ่นผมก็คืออยากทำงานสบายแต่อยากได้เงินเยอะๆนะครับเราก็เป็น ไม่ค่อยหาโอกาสในการเรียนรู้ไม่สะสมประสบการณ์นะครับ คือจ่ายงานไปก็จะทำงานหน้าเดียว ทำงานหน้าเดียวนะครับ เพราะนั้นคนจะเก่งมันต้องเก่งหลายๆด้านนะครับ มันเป็นวิถีชีวิตของเขาอะครับ วิถีชีวิตของเด็กเจนรุ่นใหม่แม้แต่ลูกสาวผมเองก็นะฮะ เราก็ว่าเขาไม่ได้เนาะมันเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมมันเป็น พฤติกรรมของแต่ละเจนนะ แต่เจนเราก็นี่แหละครับ หาความสุขใส่ตัวการทำสวนก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะ ผม ใช้ฟางนะฟางมาปกคุมโคน เพราะว่าช่วงกลางวันที่นี่แดดค่อนข้างจะแรงแดดค่อนข้างจะร้อนนะ ถ้าโคนโคกไหนมีหญ้าผมก็จะไม่เอาฟางกบนะอันนี้ก็ถ้าโคกไหนเตียนๆก็จะใช้ฟางกบหลังจากที่พ่นยา ฆ่าหญ้าไปแล้วนะ มี ตายประมาณ20ต้นละเพราะว่าเมื่อ2อาทิตย์ เมื่อรอบที่แล้วเราทิ้งไป2อาทิตย์ก็ตายไปอีก3ต้นจากเดิม17ก็เป็น20ต้น แล้วก็มีโทรมๆอีกประมาณสัก20ต้น ก็น่าจะเป็น40ต้นผมว่าก็โอเคนะครับเพราะ240ต้น20ต้นนี่ก็ประมาณ 9% 8-9% จริงๆผมตั้งเป้าไว้ ไม่ใช่ 8-9% ก็เริ่มเป็น10ขยับมา 10% ละแต่ที่ผมตั้งเป้าไว้ก็ประมาณ 15% นะครับ 15-20% ที่ว่าทุเรียนจะต้องตาย บางต้นนี่โตเกินอายุเลยนะฮะต้นนี่เท่ากับตรงน่องเท้าแล้วนะ อยู่ประมาณสัก 5-6 ต้นที่ว่าโตเกินอายุ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะตอนผมทำคลิปลงแรกๆก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งในช่อง YouTube เหมือนกันแหละครับ น่าจะเป็นข้าราชการเกษียณนะฮะ เขาก็มาบอกผมว่า ประมาณการเลยของผมว่าปีหนึ่งตายหมดทั้งสวนนะครับก็ถ้าท่านเข้ามาฟังคลิปนี้บังเอิญเข้ามาดูคลิปนี้ก็เรียนแจ้งท่านเลยครับว่า ตายไม่ถึง 15% นะครับ ไม่ถึง 15% นะครับตายเพราะมันตาย20ต้น20ต้นถ้า240ต้น นะ 10% ก็ต้องเป็นเท่าไหร่100นึงก็10ต้น นะ20ต้นนะครับเพราะว่านี่เพิ่งตายไป20ต้นเอง นะครับ ท่านก็บอกว่าจะเอาเงินมาทิ้งเปล่าๆนะครับวิถีจริงๆ ตัดสินใจมาทำสวนเนี่ยไม่ใช่ว่าพื้นเพเราไม่เคยทำสวนเนาะ นะครับ แต่วิธีการทำสวนสมัยใหม่กับสมัยเก่าเนี่ยต่างกันสมัยเมื่อสัก30 ปีที่แล้วที่ผมทำสวนอยู่จันทบุรีนะปัจจุบันก็ยังมีสวนอยู่นะครับเดี๋ยววันไหนมีโอกาสลงไปก็จะถ่ายวิดีโอให้ดูนะ แล้วก็ลูกเขยมีต้นทุเรียนที่สุราษฎร์อีก 1,500 ต้นนะแล้วก็อยู่ในแวดวงของสวนทุเรียนนะพรรคพวกก็ทำสวนทุเรียนกันหมดนะครับ อยู่จันทบุรี แต่วิธีการทำสวนสมัยใหม่นี่ก็คือต่างจากสมัยเก่าตรงที่ว่าแมลง เขาจะดื้อยามากกว่า นะครับ ผมเนี่ยทิ้งไป 2 อาทิตย์นะถ้าทิ้ง2 อาทิตย์ปั๊บเนี่ยใบเขาก็จะ โดนพวกเพลี้ยไฟไรแดงนะ เขาเล่นงานใบก็จะเป็นขดๆเนี่ยครับก็จะเป็นขดๆแบบนี้เลย ถ้ามาทุกอาทิตย์พ่นทุกอาทิตย์นี่ไม่เป็นไรนะครับ ของทุเรียนผมก็คือพอเราฉีดปุ๋ยทางใบปั๊บเนี่ยฉีดปุ๋ยทางใบ24-33เข้าไปปั๊บเนี่ย เขาแตกเขารัดแตกยอดทั้งสวนแตกยอดทั้งสวนก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่ามัน เชื้อชวนเรียกว่าเป็นการเชื้อชวนพวก แมลงศัตรูพืช เข้ามากัดกิน ตอนตั้งเขี้ยวตั้งปีก็ยังไม่เท่าไหร่นะฮะตอนที่เป็น ช่วงหางปลา ช่วงหางปลาปั๊บเนี่ยพอเขาโดนปั๊บก็จะเป็นแบบนี้เลย นะฮะลักษณะ ก็ต้องไล่พ่นยาเอาเนี่ยเพลี้ยไฟ นะครับ เพลี้ยไฟเขาเล่นงาน ทิ้งไม่ได้เลยครับ เพราะฉะนั้นผมก็ ยังยืนยันนะครับถ้าผมมีเวลามาอยู่กับสวนตลอดนะครับ เปอร์เซ็นต์การตายผมก็จะน้อยกว่า 10% แน่นอนนะครับ อันนี้คืออาทิตย์ถ้าเข้ามาทุกอาทิตย์ก็ไม่มีปัญหา นะครับแม้แต่เชื้อราที่เข้าเล่นงานเราก็แก้ไขทัน แต่พอเราเว้น2 อาทิตย์เนี่ยครับมันติดภารกิจไงนะครับเพราะเราทำหลายอาชีพนะนอกจาก อยู่สายอุตสาหกรรมแล้วเนี่ยผมก็ยัง เลี้ยงปลานะฮะเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งที่สมุทรปราการด้วยนะฮะ ก็เรียนชี้แจง ท่านเข้ามาคอมเมนต์นะครับว่าเอ๊ะทำไมคุณไม่ปลูกกล้วยปลูกพืชระยะสั้นระยะกลางนะก็เรียนแจ้งนะครับว่า ผมมีเงินเดือนประจำอยู่แล้วครับมีเงินเดือนประจำมีรายได้ประจำอยู่แล้วเพราะนั้น เราจะ ทำตลอดเลยก็ไม่ได้เราคนเรามันต้องมีเวลาพักผ่อนนะต้องมีเวลาพักผ่อนมั่งเพราะเราทำตลอดเลยเดี๋ยวก็ จะไม่ได้ใช้เงินนะฮะไม่ได้ใช้ชีวิตบั้นปลายหลังเกษียณนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะขออนุญาตฝากคลิปไว้ในช่อง YouTube ของเกษตรทฤษฎีใหม่สำหรับฉันอีกหนึ่งคลิปนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ